มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มึงไปไหนมา
ไปนู่นมา
มึงไปไหนมา
ไปแถวกิ่งแก้วมา
มึงไปไหนมา ไปหาใคร
เดินไปหาแฟนแหละ
แล้วเป็นไงแฟนเป็นไง
น่ารัก
อยู่กับใคร
มันมันมีรูเมท
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย ถามมันมันก็ไม่ตอบ
แล้วมึงไปมึงบอกเมียว่ามึงกำลังไป
ไม่บอก
แล้วเป็นไง
เซอร์ไพรส์
แล้วมันเป็นมันทำไมมันสบาย
มันเซอร์ไพรส์
สบายกลับ
ใช่
โดยที่ว่า
มีผู้ชายอยู่ในห้อง มัน roommate ได้รางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตพอดีเลยโห ร้อนเลย
นี่เมื่อกี้ถือชุดไปทำอะไร
ว่าจะไปไว้ห้องมันแหละ
เพราะว่า
ประกาศไงห้องเอ้ย มีผัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไง มาประกาศก่อน
ไม่ประกาศก่อนเลยเฮียเฮ้ยไม่ทันมัน ต้องไปเรียนใหม่แล้ว
เอาไปไปกินน้ำกินท่าในตู้เย็นอะมี
คอแห้ง
แอลกอฮอล์ถ้ามันอยู่ในพักก้อนมันรักษาแผลกายเว้ย
ตะหงิดตะหงิดนะไอ้ขี่ไปขี่รถไปคิดในใจไอ้เหี้ยแล้วถ้ากูไปหาแล้วถ้าเกิดกูไปเคาะประตูเปิดมาเจอผู้ชาย กูจะทำยังไงวะไอ้เหี้ยกูจะกระทืบมันหรือกูจะกระทืบผู้หญิง
แล้ว
แต่ผู้หญิงกูก็ไม่กระทืบอยู่แล้ว กูไม่ทำผู้หญิงเลยผลสุดท้ายไม่เจอผู้ชายก็ไม่เจอ
ไม่ใช่ทำไม
ไปขี้อยู่ในห้องน้ำไอ้เหี้ยปวดขี้เฉยปวดเคาะประตูไม่เข้าไปขี้ในห้องน้ำไอ้เหี้ยกูบอกรูปรอขี้เสร็จยังรออยู่ มันก็ไม่ออก
ไม่ตอบด้วย
ไม่ตอบ สงสัยเป็นใบ้ไอ้เหี้ยคบหาค่อยหาคนดีๆก็หาคนเป็นใบ้ไอ้เหี้ยจะมีใหม่ทั้งทีก็หาคนเป็นใบ้ไอ้เหี้ยนั่นก็ไม่พูดไม่ตอบ เออมึงดูไอ้เหี้ย
พูดพูดเพราะไหมตอนพูดเพราะ
พูดโอ้ยกูพูดเพราะมากเลย
พูดยังไง
รูปหล่อ
อ่า
มึงคือใคร
พูดเพราะเลย
เออกูบอกอ่ะแล้วมึงมึงอีไอ้คนผู้หญิงก็บอกพี่อย่าเสียงดังเขาเขารุ่นพี่รุ่นรุ่นพี่ไปขี้ในห้องน้ำแล้วรุ่นพี่มาทำเหี้ยอะไรห้องมึงกูพูดกูพูดดีๆกูพูดเพราะๆนะเออกูก็ยิ้มใส่มันแล้วรุ่นพี่มาทำเหี้ยอะไรห้องมึงเออไปไปมาเขาบอกแฟนหนูกูบอกอ้าวแล้วเขาคนเป็นใบ้เหรอทำไมเขาไม่พูดอย่างเงี้ย แล้วเขาไปทำอะไรห้องน้ำปวดขี้เหรอไอ้เหี้ยกูก็งง
เหี้ยแน่
เฮ้ยชีวิตมึงเนาะ
อ้าวก็กูจะเดินก่อนเดินออกมาไง
อ๋อเดินก่อนเดินออกตอนแรกคิดว่าเดินเข้า
เออ กูกูกูนี่แบบข่มอารมณ์แบบข่มอารมณ์น้อยใจในส่วนลึกโอ้ข่มแบบโอ้ข่มแบบสุดๆเลย แม่งก็ผลักพี่ไปพี่ไปกูก็อย่างนี้แหละจุกจักจุกจักจะเข้าจะออกจะเข้าจะออกอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไม่ยอมให้กูเข้ากูก็จะเข้าไปดูช่วยเผื่อมันล้างตูดไม่ได้ไอ้เหี้ยเป็นใบ้เผื่อพี่แกแขนแขนขาทำไงไอ้เหี้ยถามก็ไม่ตอบไอ้สัส
โคตรเหี้ย